สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน FC ครับ วันนี้ 3 ตุลานะครับ ตรงกับวันศุกร์นะครับ FC ท่านใดจะไปรับประทานตำลาวต่อ ขอคนละ 1 คอมเมนต์ คนละ 1 ไลค์ 1 แชร์นะครับ FC ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้มะยมแดงนำโชคด้วยนะครับ FC ครับ ตามสูตรที่สูตร 2 ตัวมาตัวนะครับ FC ครับ นี่ครับ สูตร 2 ตัวมาตัวได้ 2 กับ 6 นะครับ FC ครับ ได้ 2 กับ 6 นะครับ ตามใบนี้เลยครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาได้ 0 กับ 8 เมื่อวันจันทร์ได้ 2 กับ 6 แต่วันพุธที่ผ่านมาผมจับคู่ให้ FC ไม่ถูกครับ ผมไปเลือก 8 ซะส่วนใหญ่ครับ แต่วันนี้ได้ 2 กับ 6 วันนี้ผมจับคู่ให้ทั้ง 2 ตัวเลยครับ ตามใบนี้เลยครับ ดูเลยครับ ตามใบนี้เลยครับ จับคู่ให้แบบนี้เลยครับ เพื่อความชัวร์ครับ จับคู่ให้แบบนี้เลยครับ ไม่ได้เอาตัวใดตัวหนึ่งครับ เอาทั้ง 2 แล้วก็มาจับคู่ แล้วก็ 6 มาจับคู่ครับ FC ครับ ที่ขีดเขียวๆ ข้างล่าง คือตัวเน้นตัวชอบนะครับ FC ครับ ตัวชอบนะครับ ที่ขีดเขียวๆ นะครับ ชุดก็มีนะครับ ก็ 4 2 6 9 ครับ ชุดครับ FC จะนำ 4 ตัวนี้ไปจับวินไปเวียนมาเวียนมาวินไปก็ได้นะครับ หรือว่าท่านจะนำ 2 ไปจับคู่กับอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าท่านจะนำ 6 ไปจับคู่กับอะไรก็ได้นะครับ ในรูปแบบของท่านเลยครับ สูตรเด่น 2 ตัวมาตัว สูตรนี้ก็คือสูตรเทียบครับ FC จำได้ไหมครับ ที่ผมเคยแบ่งปันไอ้ที่ใบยาวๆ นั่นแหละครับ ไอ้ที่เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 เมษาจนถึงปัจจุบันครับ ก็มีเข้ามีหลุด มีเข้ามีหลุด ส่วนมากจะเข้าเยอะกว่าหลุดนะครับ FC ครับ ทีนี้ก็มี FC บอกว่าแอดมะยมแดง ขอไอ้สูตร 2 ตัวมาตัวหน่อย ผมได้กับสูตรนี้นะ ขอให้ลงแบบเหมือนเดิมปกติด้วย ขอให้ลงเหมือนเดิมหน่อยครับ ผมก็เลยจัดทำขึ้นมา คือใบนั้นมันเต็มหมดแล้วก็เลยมาทำใหม่ เขียนใหม่ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา ก็ได้เขียนใหม่ขึ้นมา เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ ก็ได้วันนี้ได้ 2 กับ 6 ก็จับคู่ให้แล้ว FC ครับ สูตรทุกสูตรที่ผมแบ่งปันให้ ผมก็ทำตามสูตรที่ผมแบ่งปันให้นั่นแหละครับ FC ครับ บางครั้งนะ ผมหลีกเลี่ยงสูตร ก็มาที่สูตรเต็มๆเลย คือบางครั้งผมเอาที่สูตร มันก็เลี่ยงผมไป <laughs> คืออธิบายไม่ถูกครับ FC ครับ ผมพยายามจะคัดตัวเน้นคัดเน้นๆให้ FC มันก็จะผิดอยู่แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งตลอดเลยครับ FC ครับ เอาเป็นว่าวันนี้ 2 กับ 6 ครับ FC ครับ ขอให้มีโชคครับ